ฝนตกรินทั้งคืนจ้าโพดโพจนบ่ได้เมื่อคืนนี้ มาจะกลับแล้วฝนตกเพิ่งจะหยุด เพราะว่าทางเปื้อน เพิ่งตื่นมาตอนเช้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้า บรรยากาศเดิมๆเถียงนาเก่าๆ เขาเจ้าไปใส่เบิดเนาะ บรรยากาศตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ทำกับข้าวกิน ยาขายข้าวปะค่ะ
ข้าวเขา
มาซื้อข้าว ตื่นมาก็อยู่กันสองคนทำกับข้าวกินครับลูกเขาไปไหนหมด นางกำลังจะทำกับข้าวนะคะ
ต้มกบก่อนนะ
ปลาซิวลงโต่งบนนี้เนาะเขาไม่ได้ปลาเข่งมา มันเขาว่ามันลงกลางเว้นไปปลานะ
มันขึ้นมาลอยกันลง ฮัลโหลสวัสดีจ้า
นางจะต้มกบป่น
ต้มกบป่นจ้า
พอลีก็มันกินกบ
ป่าหน้า
ป่นกบ
กับบริสุทธิ์อยากจะพี่เอ้ย บอกไปหาก็ได้กินมีคนไปหาหยอกหาเยื่องกลางคืนมาแล้วก็เขาก็มาไว้ ตื่นมา
พอดีเนาะกบนะพอดีกบหน่อยพอดีต้ม
ต้มใช่ไหม
ต้มใช่ไหมสมแล้วก็ป่นใช่ไหมสมอันนี้
แล้วแซ่บดอก
แม่
กินข้าวเหนียว มันกินข้าวอะไรก็เหมือนกัน
สำหรับกินข้าวเหนียวนะ ทนนี่แล้วก็มากินเมื่อคืนนี่แหละ ชินกับการกินข้าวเจ้าครับ อยู่ผู้เดียวกินข้าวเหนียวกันยุ่งยากนะเอ้ยหนึ่งมาละกาดีๆหนึ่งต้องไปหุงตักไปหุงแป๊บเดียวได้กินเลย มันเลยชินว่าเราอยู่ผู้เดียวหั่นนะยังกินยังกระไดนะขัดอยู่หลายคนผัดยังเผื่อนั่นเผื่อผู้นี้ เผื่อผู้นี้กินไม่ได้เผื่อผู้นี้กินบ่เป็น กำลังจะคั่วกบต้มแล้วก็จะป่นกบนะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านสักคนนะครับลูกเขาไปไหนหมด
ตื่นมาไม่เห็นคนสักคน
ก็จะกินสองคนสองเสียเลยแหละค่ะ แต่หมดแต่แม่นะคะ
ว่าฝนแห้ง
เมื่อ วานมันบไดลิ้นเด้อเมื่อคืนเนี่ยนะแห้งได มันบ่เห็นน้ำไหลอ่างอยู่นะ แล้วก็มาลิ้นบางตอนเช้านี่ตกตั้งแต่3 ทุ่มเมื่อคืนพี่น้องฮักกะเช้าว่างไอ้8 โมงเช้า โพดละฝน
คืนอะไรเนาะ บ่ได้พัดเอา
ยามนี้ยามฝนลิ้น
บ่ได้คือบ่เห็นอันนั้นค่ะ เห็นกบลงโต๊ะเห็นอันปูปลาลงโต๊ะค่ะ
มันบ่ทันได้ลงมันบ่แดด
มันแดดนะตกมันตกละแดดนะเนาะ
แดดมันจะลงป่านะ
เอามึง
เขาว่ามันลงกลางเว้นแต่ปลาเข็ง
มึงเสียทางมีนั่นแหละ
ยังมันบ่ได้อ่าน แชทไปว่ามีปลาขายปลาเข็งขายว่าเพิ่นบ่ทันได้อ่าน ป่นกบต้มแบบใส่หนังอะไรต้มใส่หนังป่นใส่หนังแหละกูหมักนั่นนี่แหละ
ไปเสียว มันปีนี้ที่ได้เอาหนังออก
เห็นแต่ซีแล้วเอาหนังออกเก็บเบิด มันราคากลาง กบหน่อยกบมันยังเองกบนาใครดอก บ่ได้ซื้อ
บ่แม่นกบเลี้ยงเนาะ
บ่แม่นบ่อยกลางบ่แม่นกบซื้ออาจารย์เขาเอาแถวบ้านมันบ่สะอาดแถวบ้าน
ฮะ
นะสมมุติมันสะอาดแหละบ่คือสมัยก่อนเนาะ
อันนี้เขาไปเลี้ยงแถวป่าเลยนะ
อยู่โคกพุ่นแหละ พอดีกบเป็นกบน้อย พอดีต้ม กำลังจะป่นกบจ้า ป่นเสร็จแล้วก็จะไปหาซื้อปลาเข็ง เมื่อใส่
มันโทรมาแล้วมันรอ
หัวมี10-20 โลมันเสียหลายเป็นนั่นว่าปลาเข็ง ครับเวลามันเอาขึ้นเห็นหลายเรียรอใด เป็นมันจับแย่งขึ้นเป็นงูนเป็นงูน
มันค้างไว้ คือละถังเลย มันขึ้นนะของเพื่อละกระถัง
ห่วยถังหนึ่งก็เป็น10 โลผู้ใด กำลังจะป่นกบจ้ะ
มันสุกหรอวะอีนี่
โอ้ยสุกแล้วจับเปิดที่ จุดเปื่อย กบน้อยๆเนี่ยสิเป็นสุกยากปานนั้น
เปื่อยแล้ว ป่นกบน้อยใส
ใส่หน่อไม้ส้มแนวแซ่บ
่หน่อไม้
หักขัดฉันหมักนะมึง แบบว่าปิ้งแห้งและตำแห้งนะเฮ้ย กินอยู่ ตำหน่อไม้ส้มแห้งๆใส่กับกบแห้งนะ แซ่บได้
ที่หัวขาดนะ
กูมีแต่ปิ้งกบแห้งแล้วก็ตำใส่หน่อไม้ส้ม เครื่องปรุงไม่ต้องใส่ใส่แป้งนัวอย่างเดียวแซ่บ แล้วหน่อไม้ส้มมันก็เค็มอยู่แล้ว คกก็คกใหม่นะคะ
ตั้งแต่
เกิดมาก็เห็นแล้วแล้วก็เห็นเท่าซุมือนี่คกเลือดคือกันเกิดมาแล้วก็เห็นแล้วก็ยังได้ใส่เท่าซุมือนี่คกหินนะ
นี่เลย
คกเล็กอะ
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเลยนะ
เลี้ยง เลี้ยงลูกข่าวหลายคนละจ้ะ
มันเบาก็ย้อน แกนเขาแต่แกนโอ้ย
สิไข่มาจัก ไก่มันอยากไข่ นี่ นี่ มันน้อยกระเทยแบบจะเคย
เงียบ
พังกระขักเด้อ
กระเทย
<laughs> มันลายกระเทยจอกคนจะกินข้าว
ด่ากู กระเทย
พังกระขักนั่น นั่น อีกระเตอะ
เชอ เชอ
แต่มันสิแซ่บก็ใส่ไปโลดค่ะ
ก็มันจาง
เขาเรียกว่าใบสมก็เค็มอยู่แล้ว แต่ต้มใส่น้ำปลา
เค็ม ทั้งเค็มทั้งสุกนะ
<laughs> ต้มใส่ น้ำปลาแดกอีก เสร็จแล้วค่ะวันนี้เรามากินป่นกบบ้านนี้นะคะ ป่นกบป่นกบ
ป่นกบกินกับ ผักกาดหินพี่น้องเอ๋ย
เนี่ยมันเข้ากัน
กินเบิด
เซลโลยังพักนะมากินแบบ
กินบ่เนี่ย กูบ่กิน ไป
มาจากพี่น้องกินข้าวกับป่นกบแล้วก็ผักกาด นี่ซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วล่ะค่ะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับจ้าพี่น้องค่ะมากินข้าวจากกับป่นกบ มีฮอตหน่อไม้มีฮอต คือมีผักกาดหินเนาะ
ผักสดผักบ่สดจ้า เทพวิจวัจ้ะ บ่ได้กินเดินแล้วจ้าป่นกบ
มันก็แซ่บคือป่นกบนี่แหละค่ะ
จ้ะ ล้างน้ำหนึ่ง
มันในใจเลย
ผักกาดแห้ง กินกับผักกาดแห้งพี่น้องป่นกบ
รุนในใจขนาด
เคยชี้ไปหาเฮ็ดอีกแล้ว ผลอย่างเงี้ยมันอยู่พอไปใช้พี่น้อง
ก็น่าจะไม่แล้วนี่ ตกบนบดเกินเนี่ย
ผู้มันฮอดชลบุรีเลยพายุนะ เมื่อคืนก็ตกเมื่อคืน ฝนตกดินแบบนี้ที่เฮ็ดหยังเด้อ
มันแฉะเห็นยังมันเป็นตาเห็ด ตอนเพื่อนนะ รถเขามาแค่เที่ยวเดียวก็หมุนแล้ว เขาไล่เที่ยวได้เละ
แต่เขาพากันไปใช้เป็นเมืองเลย
จักเดียว
ชั้นหนึ่งเขาบรถออกเงื่อนเลย เพื่อน
ไปเวียก
มีเวียกเลย ได้ใจเนาะแซ่บนะกระปุ่น
คือจะขึ้นจมูกแล้ว
เพราะว่าเขาจัง
ไปตามยานะ เขาไปตามยาเนาะ
แต่ว่าเขาว่าต้องกินกับป่นกบจังแซ่บมันจะเข้ากัน
ขึ้นจนขึ้นจมูก กาดหินพี่น้อง
ชดเยอะ ก็เนาะ กาดหินในด้วยซึกปุ นางว่านแน่ ขันมา กินเรื่อยๆ
ผักเยอะๆ
มันจะบ่เบื่อ
ผักเยอะๆจ้ะ ดีต่อสุขภาพ
ถ้าเขาบอกไปนะ เหมือนเขาไม่เริ่มไปเรื่อยๆนะ คันฝนตกแล้วนะไล่ไปได้ยังกบนะ ก็ไปยังตามป่า ตามเลาะป่าเด้ กบมันขึ้นป่าอย่างนึง
จะไปเสร็จเบ็ดปะ จะไปเป็นหือ บแดด
สิเมื่อทางเจ้าขึ้นนะ
เออ ป้าไปดอกยาดัดคา มันเก่ามันแน่นแล้วให้มันเมื่อ
ทางเขาบ่เคยไปนั่นก็ยากเนาะ ไปซื้อไปเอา
เมื่อคืนเนี่ยก่อนจะบ่เมื่อนะ ฝนตกเบิดขึ้นแล้วกลางคืนเอาเห็นทางบอกขักยันรถคา
มันช้าก็คือแบบยาก
อ๋อกลางเว้นเห็นทางหักเอาหูล่องเข้าไปเห็นด้ ลงไปตามร่องหอยตีนกระเจ้า
มันที่ล่อง
กลางคืนเห็นบริษัท
ตั้งวาลินเมื่อคืนเลยฮะ
ลิดล็อกไปหนึ่งกาวคาหลุดแล้ว มันคือตมไปบางหลดมันเที่ยวมันเป็นตมมันออกมาเปลี่ยนไว้จุดข้างขาเนี่ย
แล้วมันวันอาทิตย์นี่ว่า
หนาฝนตกลิน ช่วงเขาออกหมากเนาะ แล้วหลักเขาแล้วบ่เต็มหมากเต็มหน่วย
ล่างดอกครับออกบนนะ ตื่นมาไปเห็นคนจักคน เขายกครัวไปใช้บุญ
ได้แต่เขาดอปะ เขาดอไปตรงปะ
ไปเลยของนั้น คือเผาเกี่ยวแล้วเผาปล่อยงัวดิ เขาเจ้าเม่นลายอยู่ว่า อ้าวเขาเพิ่งทำออกเลย เขาเป็นเขาดอกเขา3 เดือนเขา3 เดือนอันปีเขา3 เดือน
เขาดอวิทย์แล้วก็วิทย์เลยไหน วิทย์ต้นมาเปียก เขาดอยมันจะแข็ง มันจะแข็ง
คือเขางั้นเนาะ
เขากลางเลยนี่
เขากลาง
11 12มัน
เขาอีรุ่นยังแข็ง อุ่นสองเครือกันยังแข็งสามเครือ
เขาดอแล้วแข็ง คันเขาพวกเขากลางเขางั้นอย่างอ่อน พวกเขา11เขา12นะเขาก็คออ่อน ข้าวนะเขากินบะแซ่บหรอกก็เสียอารมณ์นะ
เนาะ
ผู้หนึ่งกินข้าวแบบมันเป็นแข็ง
มันแข็งมันจืดมันยังไง
แข็งแล้วมันบ่มีรสชาติได้ไหมมันชืดมันชืดมันจืด อันนี้ยังว่าหอม แต่ยังน้อยเคยเป็นป่ะ หนึ่งข่าวหัวช่วยขับทั่วไอ้แม่ให้นะ มาผิดมันเป็นอะไรข้าวบ่ทั่วข้าวทั่วมันเป็นอะไรมันกระแทกมันก็กินได้คือเก่าอะไร ข้าวซื่อ บัดนี้เจ้าของอ่ะแบบเฒ่ามาและกาติเป็นได้บัดนี้ กันอีข้าวผู้ใดจับผู้แข็งแล้วข้าวคือบ่แซ่บแต่สุดเลยได้ เนี่ยสวยข้าวบ่ทั่วได้นี่เบิ่งนี่ <laughs> แต่ยังน้อยนั่น ยังน้อยสู้หนึ่งข้าวพ่อแม่กินให้พ่อแม่ตินะว่าสวยข้าวบ่ทั่วนั่นยังอยากคิดในใจมันเป็นอะไรข้าวสวยบ่ทั่วนะบ่คือว่าข้าวมันกระสุกอยู่
นี่มองจืดมองแข็งนี่บ่
มันสิบ่แซ่บ
หืม
บัดเจ้าของอันใหญ่ถามมากับติเป็นในบัดนี้ว่ะ
แต่ว่าเขาต้องช่วยเนาะ มองมันจืดมันแฉะมองมันแข็ง
เราทั่วอายมันขึ้นเลยมันกันละเหยเห็นเลย ก่อนยังน้อยนะของใจได้แม่หายนะ มันเป็นอะไรวะ แล้วก็ทำมาค่อยๆหูรสชาติเลย
วันที่ 22หรอ
ไป
22หรอ
ไป
ไม่
มันวันที่2วันจันทร์
ท้องแห้งไหมล่ะ ช่วยจะแปะเป็ดไม่ได้ จนผู้บ่าวมา
มันจะออกห้าง แล้วพอกินป่นกบ ป่นกบจะนำไปสมให้หน่อย แซ่บมาเด้อ
หัวมันยังโคโลอยู่
ป่นกบทำหมักแกงทำหมักยำกระดูกมันกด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 
กระดูกอ่อนนะ กระดูกอ่อน
ลาบเทาใส่กบไปแซ่บ
เนาะ เราก็ต้องทำให้กบ ขันในเช้ามาน่ะนะ
จะกบแซ่บสุด ไม่ได้ยำกระดูกอ่อนนะ
กินขนาดใจไปหาไม่เอาเลย
เดี๋ยวไปซื้อปลาเข่งพี่น้องฝากบรรยากาศไว้สักนิดแล้วจ้าพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะจ๊ะสวัสดีจ้า ไปหาซื้อปลาเข่ง จะได้ซาวโลขึ้นบ่ายดีบ่